การให้อาหารนกนางนวลนะครับถือว่าเป็นจุดเด่นนะครับที่ดึงนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติมาเที่ยวที่สมุทรปราการแห่งนี้ครับ แต่อีกอย่างหนึ่งที่ขึ้นชื่อนะคุณผู้ชมนั่นคือเรื่องของอาหารทะเลที่สดใหม่นั่นเองนะครับอีกอย่างหนึ่งก็เรียกว่ามีชื่อเสียงมากๆคือเรื่องของปลาสลิดนะครับ เอ้ย คุณผู้ชมสงสัยไหมครับว่าปลาสลิดเนี่ยทำไมมันไม่มีหัวแล้วก็ผมเนี่ยตั้งแต่เกิดมายังไม่เคยเห็นหัวของปลาสลิดเลยเพราะฉะนั้นวันนี้เดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมนะครับไปดูกันว่าหัวของปลาสลิดเนี่ยเป็นยังไงครับไปกันเลยครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้ผมและกรมทรัพย์สินทางปัญญาครับพาคุณผู้ชมนะครับมาอยู่ที่จังหวัดสมุทรปราการเพื่อมาพบกับปลาสลิดบางบ่อ แต่ว่าตั้งแต่เกิดมาคุณผู้ชมเคยเห็นหัวปลาสลิดไหมครับผมยังไม่เคยเห็นสักครั้งเลยเพราะฉะนั้นครับวันนี้นะครับเราจะมาพบกับผลิตภัณฑ์ที่ขึ้นทะเบียนสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์กับปลาสลิดบางบ่อแล้วจะพาคุณผู้ชมมาดูหัวปลาสลิดกันด้วยว่าเป็นยังไงนะครับผมอ้าวถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยครับเรามารู้จักปลาสลิดบางบ่อกันก่อนครับปลาสลิดที่นี่นะครับจะเป็นพันธุ์ลายเสือและพันธุ์ลายแตงไทยที่เลี้ยงในพื้นที่สี่อำเภอของจังหวัดสมุทรปราการได้แก่อำเภอเมืองสมุทรปราการอำเภอบางพลีอำเภอบางเสาธงและอำเภอบางบ่อปลาสลิดบางบ่อลำตัวมีสีดำเข้มเรียวยาวเนื้อปลาแน่นสีขาวอมชมพูมีไขมันเล็กน้อยนำมาผ่านกระบวนการแปรรูปตามภูมิปัญญาของคนในพื้นที่เป็นปลาสลิดสดปลาสลิดแดดเดียวและปลาสลิดหอมโดยมีพื้นที่การแปรรูปครอบคลุมทั้งจังหวัดสมุทรปราการครับ
ปลาสลิดบางบ่อเนี่ยผมเป็นรุ่นที่สามครับก็มีตาแล้วก็มาพ่อ แล้วก็ผมก็ทำต่อจากพ่อครับปลาสลิดบางบ่อเนี่ยมันเลี้ยงแบบธรรมชาติครับต้องมีความรู้นิดนึงครับเพราะว่าการเพาะพันธุ์การดูแลการเจริญเติบโตของปลาสลิดค่อนข้างจะโตช้าเพราะว่าเราไม่ได้ใช้อาหารเลี้ยงแบบธรรมชาติใช้หญ้าแพรกทะเลเป็นตัว ให้อาหารความแตกต่างก็คืออย่างแรกคือรสชาติเลยรสชาติแล้วก็ตัวเนื้อปลา แล้วก็ตัวลักษณะของปลาคือจริงๆแล้วลูกค้าทั่วไปอะชอบมองปลาสลิดบางบ่อเป็นปลาตัวสีขาวๆตัวใหญ่ๆจริงๆแล้วมันไม่ใช่เพราะปลาสลิดบางบ่อเลี้ยงธรรมชาติปลาจะสีผิวเข้มแล้วก็ตัวจะไม่ใหญ่มากครับรสชาติก็จะมันแล้วก็ไม่คาวเนื้อปลาก็จะออกชมพู ทางกลุ่มเราค่อนข้างภาคภูมิใจครับการได้ จี ไอ ครั้งเนี้ยทำให้ปลาสลิดบางบ่อได้ได้มีชื่อจริงๆคำว่าปลาสลิดบางบ่อจริงๆเป้าหมายเราเห็นได้ชัดว่าปลาสลิดบางบ่อกับปลาสลิดที่อื่นแตกต่างกันยังไงเนื้อรสชาติเป็นยังไงอะไรเงี้ยเพราะว่าหลังๆก็จะมีปลาที่อื่นใช้คำว่าปลาสลิดบางบ่อพอพอเราได้ตา จี ไอ มาแล้วเนี่ยเราก็ยกมาตรฐานของเราให้มากยิ่งขึ้นก็คือเราก็เปลี่ยนรูปแบบแพ็กเกจให้ดูสวยงามแล้วก็มีมาตรฐานมากยิ่งขึ้น
ผมจะให้พี่สุธีเล่าให้ฟังหน่อยว่าวิธีการเลี้ยงอะไรต่างๆเนี่ยมันมีวิธีการยังไงบ้างครับ
อ๋อก็จริงๆแล้วปลาสลิดบางบ่อเนี่ยเราเลี้ยงแบบธรรมชาติเลยจะสังเกตว่าบ่อของเราเนี่ยหญ้ารกเลยอ่ะ
โอ้นี่คือคือบ่อปลาสลิดเลยเหรอโอ้
ใช่ครับ เราก็เนี่ยอันนี้ก็คือหญ้าแพรกทะเลเราจะใช้ฟันฟันแล้วกองทีนี้พอกองเสร็จแล้วเนี่ย
ฮะฮะ ครับ
มันก็จะย่อยสลายทีนี้มันก็จะเป็นแพลงก์ตอนอาหาร
ครับครับครับ
ก็คือตะไคร่น้ำครับ
อืม
ปลาสลิดก็จะไปจอดกินอันนี้คือเลี้ยงแบบดั้งเดิมเลยคำว่าปลาสลิดบางบ่อเนี่ยก็ต้องเลี้ยงแบบนี้
ทำไมคนไทยนิยมกินปลาสลิดจังเลยอ่ะ
อาจจะเป็นเพราะว่ารสชาติมั้งครับผมไปออกตลาดครั้งแรกตลาด จี ไอ นี่แหละ
ครับ
ผมเห็นลูกค้ากลุ่มลูกค้าแบบเยอะมากเลยอ่ะ
ฮะ ใช่ไหมมันรู้สึกยังไงฮะ
รู้สึก ก็คือเรารู้สึกว่าเฮ้ยปลาสลิดบางบ่อนี่มันขายดีจริงๆมันขึ้นชื่อคำว่าปลาสลิดก็ต้องบางบ่อ
ครับ
ครับนี่แหละแล้วก็ถ้ามาบางบ่อก็ต้องมีปลาสลิดกลับไป
คุณผู้ชมครับที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี่นี่คือเรียกว่าเป็นมาตรฐานของบ่อปลาสลิดเลยนะบางคนอาจจะไม่เคยเห็นแล้วมาถึงก็เฮ้ยทำไมน้ำเป็นสีนี้วะเฮ้ยทำไมหญ้ามันขึ้นรกไปหมดจริงๆแล้วนี่คือการเลี้ยงแบบธรรมชาติจริงๆนะ
ปลาสลิดเขาจะชินกับเหมือนน้ำสีชาๆนิดๆอะไรเงี้ยตัวผิวปลาเขาก็จะเข้มเหมาะในการเจริญเติบโตของเขา
อื มฮะ อ่ะต่อไปพี่สุธีจะพาผมและคุณผู้ชมไปดูอะไรครับ
ผมจะพาไปดูการบำบัดน้ำเพราะว่าจริงๆบ่อปลาสลิดเนี่ยเราต้องบำบัดน้ำเราก็ใช้ธรรมชาติเนี่ยครับต้นทูบฤาษีแบบนี้
อืม ฮะ เขาก็ขึ้นของเขาเองอย่างเงี้ยเหรอฮะ
ใช่ครับขึ้นตามธรรมชาติ
เหรอ จากลักษณะภูมิประเทศและลักษณะภูมิอากาศประกอบกับพันธุ์หญ้าเฉพาะถิ่นที่เกิดขึ้นบริเวณบ่อเลี้ยงปลาสลิดบางบ่อเมื่อเกษตรกรฟันหญ้าและสุมไว้ในบ่อจะเกิดการหมักและช่วยปรับสภาพสีของน้ำในบ่อให้มีสีชาอมเขียวเกิดเป็นแพลงก์ตอนไรแดงตะไคร่น้ำซึ่งเป็นอาหารที่ดีสำหรับปลาสลิดบางบ่อทำให้ปลาโตเร็วลำตัวเรียวยาวเนื้อแน่นมีกลิ่นดินไม่มีกลิ่นสาบคาว นอกจากนี้ดินในจังหวัดสมุทรปราการมีสีดำโดยปลาสลิดบางบ่อจะมีความสมบูรณ์มากในช่วงเดือนธันวาคมถึงกุมภาพันธ์เหมาะกับการบริโภคมากที่สุดครับ
จะพาไปดูวิธีการตากปลาค่ะหลังจากที่เราดูวิธีการกระบวนหมักมาแล้วค่ะ
อืม อืมโอเคป่ะ
ก่อนจะตากแล้วก็ล้างน้ำหน่อยเพื่อความสะอาด
อ๋อ
เอามือสอดเข้าไปใน ในตัวท้องนะคะแล้วก็งอ
ครับครับ
แล้วก็ใช้มือข้างนี้ดัน ปลาสลิดของบางบ่อก็จะฉีกหางตัวงอประมาณนี้ค่ะ
อ่า
ถ้าแดดแรงจะตากประมาณครึ่งวันก็คือให้ได้หนึ่งแดดเต็ม
ครับ
แล้วเราก็เตรียมเก็บ แล้วก็เอามาคัดแยกไซส์เพื่อที่จะขึ้นขายหน้าร้าน
อ่า ครับอ่า
มีความภาคภูมิใจอะค่ะ เพราะว่าเราจะได้การันตีว่าเออปลาสลิดจากบางบ่อเนี้ยค่ะ ได้มาตรฐาน ผู้ซื้อเราอะจะได้มีความมั่นใจว่าเฮ้ยปลาเรานะ เลี้ยงโดยธรรมชาติแล้วก็เป็นปลามาจากบางบ่อแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์แน่นอน ร้านแม่อำนวยปลาสลิดบางบ่อนะคะ ปลาสลิดแดดเดียวของบางบ่อ น้ำพริกนรกปลาสลิดบางบ่อ ปลาสลิดอบกรอบทรงเครื่องของบางบ่อเหมือนกัน ปลาทอดไร้ก้าง ปลาทอดเป็นตัว ก็มีค่ะ
ปลาสลิดบางบ่อเมื่อนำมาทอดปลาจะสุกพร้อมกันทั้งตัวรสชาติเค็มพอดีมีกลิ่นหอมเฉพาะได้รับการยอมรับและมีชื่อเสียงมากจนกระทั่งคำว่าปลาสลิดแห้งถูกนำมาเป็นส่วนหนึ่งของคำขวัญจังหวัดสมุทรปราการที่ว่าป้อมยุทธนาวีพระเจดีย์กลางน้ำฟาร์มจระเข้ใหญ่งามวิไลเมืองโบราณสงกรานต์พระประแดงปลาสลิดแห้งรสดีประเพณีรับบัวครบถ้วนทั่วอุตสาหกรรม
กรมก็อยากจะฝาก ถึงผู้ประกอบการ จี ไอ ของเราอะนะคะว่าให้มุ่งเน้นการคงไว้ซึ่งมาตรฐานสินค้านะคะแล้วก็กระบวนการผลิตเพราะว่าอันนี้เป็นปัจจัยสำคัญที่จะทำให้เศรษฐกิจในระดับชุมชนนะคะยั่งยืนนะคะตลอดไปนะคะซึ่งเมื่อคุณควบคุมมาตรฐานแล้วนะคะได้รับอนุญาตให้ใช้ตราสัญลักษณ์ จี ไอ แล้วเนี่ยก็จะมีสิทธิประโยชน์อื่นๆตามมาด้วยนะคะนอกเหนือไปจากเป้าหมายสำคัญก็คือความไว้วางใจจากผู้บริโภคแล้วเนี่ยก็มีกิจกรรมที่กรมจัดขึ้นเป็นประจำสม่ำเสมออยู่แล้วนะคะที่จะส่งเสริมผู้ประกอบการของเราที่มีสินค้าได้มาตรฐานตามที่ขึ้นทะเบียนไว้ไม่ว่าจะเป็นการส่งเสริมให้มีบรรจุภัณฑ์ที่ทันสมัยสามารถดึงดูดผู้บริโภคได้ดีขึ้นนะคะมีการส่งเสริมให้ไปจดทะเบียนในต่างประเทศนะคะเพื่อขยายตลาดออกไปนะคะตลาดไทยเองเนี่ยก็ หกเจ็ดสิบ ล้านคนโดยประมาณนะคะจริงๆแล้วมันมีตลาดโลกที่รองรับอยู่นะคะทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับศักยภาพในการผลิตนะคะบางอย่างเนี่ยก็ต้องยอมรับจริงๆค่ะว่าหมดจากการบริโภคในประเทศแล้วนะคะไม่มีเหลือให้ส่งออกแต่ผู้ประกอบการที่มีรวมกลุ่มเข้มแข็งนะคะแล้วก็มีพื้นที่การผลิตขนาดใหญ่เนี่ยท่านก็มีโอกาสนะคะที่จะขยายตลาดไปยังต่างประเทศได้ ขอเพียงอย่างเดียวค่ะการทำธุรกิจอย่างยั่งยืนเนี่ยคุณภาพก็เป็นเรื่องที่สำคัญนะคะซึ่งก็ขอสนับสนุนเป็นกำลังใจให้ด้วยกับผู้ประกอบการ จี ไอ ของเราค่ะในเรื่องของการควบคุมคุณภาพ
จากจุดกำเนิดโดยที่ไม่ได้ตั้งใจของเกษตรกร สู่การสร้างผลิตภัณฑ์ โดยได้รับการขึ้นทะเบียนสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ จากปลาตัวเล็กๆ สู่เศรษฐกิจที่ยั่งยืนและมั่นคง จากภูมิปัญญาสู่การพัฒนาโดยใช้เทคโนโลยี และองค์ความรู้ทั้งหมดให้เกิดประโยชน์สูงสุด และนี่คือปลาสลิดบางบ่อปลาที่ผมได้เห็นหัวมันแล้วครับคุณผู้ชม และสำหรับครั้งหน้าผมและกรมทรัพย์สินทางปัญญาจะพาคุณผู้ชมไปพบกับผลิตภัณฑ์ที่ได้รับการขึ้นทะเบียนสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ที่ไหน ฝากติดตามกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ม้ามาที่หลังขอลาไปก่อน สวัสดีครับ